ทำอย่างไรให้ผู้หญิงทุกคนพึงพอใจบนเตียง เรื่องง่ายๆที่คุณอาจคาดไม่ถึง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้ชายบางคนถึงทำให้ผู้หญิงหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้นในขณะที่บางคนไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกอะไรได้เลย เป็นไปได้หรือไม่ว่าผู้หญิงแต่ละคนเปรียบเสมือนรหัสสลับที่แตกต่างกันและไม่มีสูตรสำเร็จใดที่จะไขรหัสได้ทั้งหมด คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจครับ เพราะแม้ว่าร่างกายของผู้หญิงจะแตกต่างกันแต่กลับมีกระบวนการไปสู่จุดสุดยอดทางเพศที่ชัดเจนเหมือนกันและข่าวดีก็คือกระบวนการนั้นสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้และจะมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อหากเรารู้เทคนิคที่ถูกต้อง หลายคนคิดว่าการทำให้ผู้หญิงพึงพอใจเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนต้องอาศัยประสบการณ์โชคโชนหรือพรสวรรค์พิเศษแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามเพียงแค่ใช้เทคนิคที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์ไม่กี่อย่างถูกจุดถูกวิธีและถูกเวลาคุณผู้ชายก็สามารถทำให้ผู้หญิงคนไหนก็ได้ดื่มด่ำไปกับความสุขสมได้อย่างเต็มที่ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาแบ่งปันกันในวันนี้ครับเทคนิคที่ผู้ชายทุกคนต้องรู้หากต้องการเป็นสุดยอดนักรักที่ทำให้คนรักของคุณไม่เพียงแค่พอใจ แต่ยังเฝ้ารอคอยทุกครั้งที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่าละสายตาไปไหนนะครับเพราะสิ่งที่เรากำลังจะแบ่งปันไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชีวิตรักบนเตียงของคุณแต่ ไหนยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าที่เคยเป็นมา โปรดติดตามและกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟของเราเพื่อค้นพบความรู้อันทรงคุณค่าอีกมากมาย เทคนิคที่หนึ่งกล้าที่จะพูดจาเซ็กซี่ให้ถูกที่ถูกเวลา ท่านผู้ฟังครับหากคุณต้องการทำให้ผู้หญิงพึงพอใจอย่างแท้จริงบนเตียงสิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่เทคนิคที่เลิศเล่อหรือท่วงท่าที่สร้างสรรค์แต่คือการใช้คำพูดที่ปลุกเร้าอารมณ์หรือพูดง่ายๆก็คือการพูดจาสองแง่สองง่ามอย่างมีชั้นเชิงและถูกจังหวะ ฟังดูอาจจะเสี่ยงแต่ความเสี่ยงนี่แหละครับที่เป็นกุญแจไขไปสู่โลกแห่งอารมณ์ความรู้สึกที่ผู้ชายหลายคนยังคงเขินอายและไม่กล้าก้าวเข้าไปเพราะแซ็กคือการสื่อสารที่ใกล้ชิดไม่ใช่การประชุมที่เคร่งเครียดหรือการสนทนาทั่วไปในที่สาธารณะ มันเป็นช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวที่สุดที่คนสองคนจะได้เป็นตัวของตัวเองปลดเปลื้องบทบาทต่างๆในชีวิตประจำวันออกไปเพื่อใช้ชีวิตตา มาสัญชาตญาณและความรู้สึกที่แท้จริงและในพื้นที่นั้นคำพูดมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อพลังที่สามารถปลุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจของผู้หญิงได้ ดังนั้นแทนที่จะเกรงเพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือกลัวจะถูกตัดสินลองเรียนรู้ที่จะกระซิบข้างหูเธอบอกเล่าสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆว่าคุณปรารถนาเธอมากแค่ไหนร่างกายของเธอทำให้คุณคลั่งไคล้เพียงใดและในตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่แม้ว่าในสังคมภายนอกคุณจะไม่เคยใช้คำพูดแบบนี้แต่บนเตียงคำพูดเหล่านี้จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สามารถทำให้ผู้หญิงสูญเสียการควบคุมและดำดิ่งไปในห้วงแห่งอารมณ์ มีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่เคยบอกเล่าอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนพวกเธอก็ไม่เคยถึงจุดสุดยอดได้จริงๆหากผู้ชายที่อยู่ข้างๆเอาแต่นิ่งเงียบเหมือนท่อนไม้สิ่งที่ทำให้พวกเธอสั่นสะท้านได้บางครั้งไม่ใช่การกระทำแต่เป็นคำพูดที่กระซิบข้างหูในจังหวะที่พอดีว่าผมต้องการคุณ ตอนนี้เลยไม่มีใครอื่นแค่คุณคนเดียวแค่นี้แหละครับ ก็ทำให้หัวใจของผู้หญิงเต้นระรัวได้ไม่แพ้การสัมผัสทางกาย บางคนถึงกับยอมรับว่าแค่ผู้ชายพูดถูกประโยคเดียว เธอก็รู้สึกเปียกแฉะได้ในทันทีนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะในขณะที่ผู้ชายหลายคนมุ่งเน้นไปที่เทคนิคของมือและร่างกายแต่ผู้หญิงกลับถูกกระตุ้นได้ด้วยจินตนาการและจินตนาการนั้นก็มีจุดเริ่มต้นมาจากคำพูด ฉะนั้นอย่างเงียบครับแต่จงเป็นฝ่ายเริ่มต้นใช้คำพูดเพื่อวาดภาพพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเย้าวนที่ที่เธอจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ปรารถนาอย่างถึงที่สุดแน่นอนว่าการพูดจาเซ็กซี่ไม่ได้หมายถึงการพูดจาหยาบคายไร้รสนิยมคำพูดที่คุณใช้ต้องมาจากความรู้สึกที่แท้จริงความปรารถนาที่จริงใจและที่สำคัญที่สุดต้องแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างกัน มันไม่ใช่บทที่ท่องจำมาแต่เป็นคำพูดจากใจที่ออกมาถูกคนถูกที่และถูกสถานการณ์และเมื่อคุณทำได้คุณจะเห็นเธอตอบสนองกลับมา อย่างที่คุณจะไม่มีวันลืมแค่คุณกล้าที่จะพูดอย่างมีอารมณ์ร่วมและรู้จักควบคุมคุณก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางของความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวบนเตียงแล้ว และอย่าลืมว่าเบื้องหลังคำพูดที่ดูเหมือนทะลึ่งตึงตังนั้นคือสารแห่งความรักที่บอกว่าคุณคือคนพิเศษและผมต้องการคุณไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่คือทั้งหมดที่เป็นคุณนี่เป็นเพียงเทคนิคแรกเท่านั้นสิ่งต่อไปยังมีเรื่องน่าประหลาดใจอีกมากและถ้าคุณอยากค้นพบเคล็ดลับที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหลตั้งแต่ครั้งแรกอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับ เทคนิคที่สองอย่ากลัวที่จะถามว่าเธอต้องการอะไรเพราะนี่คือทางลัดสู่ความสุขสม ท่านผู้ฟังครับมีความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ผู้ชายหลายคนยังคงทำอยู่เสมอเมื่อเริ่มบทรักนั่นคือการพยายามเดาสุ่มว่าผู้หญิงชอบอะไรแทนที่จะถามเธอไปตรงๆฟังดูเหมือนง่าย แต่ความง่ายนี้มักถูกมองข้ามทั้งๆที่มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการมอบความสุขสมอย่างเต็มเป นิ่มให้กับคนทั้งสอง หากคุณต้องการทำให้คนรักของคุณดื่มด่ำไปกับความสุขอย่างแท้จริงสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องรู้ว่าเธอต้องการอะไรชอบอะไรและไม่ชอบอะไรไม่มีใครสามารถพึงพอใจได้หากคนที่อยู่ข้างๆไม่เข้าใจตนเองนี่คือหลักการพื้นฐานที่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักแต่รวมถึงเรื่องบนเตียงด้วยไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวที่จะใช้ได้กับผู้หญิงทุกคน แต่คำถามที่ถูกจังหวะท่าทีที่จริงใจและความใส่ใจอย่างแท้จริงจะเป็นกุญแจที่ไขประตูสู่ความเข้าอกเข้าใจกันผู้เชี่ยวชาญด้านเพศวิทยาอาจจะยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าใครถึงจุดสุดยอดได้ง่ายกว่ากันแต่ทุกคนต่างเห็นตรงกันว่าคู่รักที่สามารถเปิดใจพูดคุยเรื่องเพศแบ่งปันความรู้สึกและความต้องการของตนเองกับคนรักได้จะมีชีวิตเพศที่สมบูรณ์กว่าคู่รักที่เอาแต่เงียบและเก็บงำความรู้สึกไว้มาก สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อผู้หญิงกล้าที่จะบอกในสิ่งที่เธอชอบไม่เพียงแต่เธอจะถึงจุดสุดยอดได้ง่ายคือ ห้อนนอแต่ยังรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยเหตุผลก็เพราะเธอไม่ต้องกังวลกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัดหรือกลัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรผิดพลาดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ความรู้สึกที่ได้เป็นผู้พูดและมีคนรับฟังจะทำให้เธอเปิดใจและเมื่อผู้หญิงเปิดใจแล้วความสุขสมก็แทบจะเป็นสิ่งที่ตามมาอย่างแน่นอน นี่คือจุดสำคัญที่ผู้ชายหลายคนมักมองข้ามไปผู้ชายจำนวนไม่น้อยยังคงมีความรู้สึกเกรงใจไม่กล้าถามกลัวเสียฟอร์มหรือคิดว่าตนเองต้องเป็นผู้นำเกมทั้งหมดแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามการถามและรับฟังสิ่งที่เธอพูดไม่ได้ลดบทบาทความเป็นชายของคุณลงเลยแต่กลับทำให้คุณดูเป็นคนละเอียดอ่อนและน่าดึงดูดในสายตาเธอมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าในช่วงแรกไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะพร้อมเปิดเผยความต้องการหรือบอกเล่าสิ่งที่เธอชอบแต่โปรดจำไว้ว่าความรู้สึกเป็นสิ่งที่บ่มเพาะได้ดั่งน้ำซึมบ่อทรายหากคุณอ่อนโยนอดทนและจริงใจมากพอ เธอจะค่อยๆเปิดใจมากขึ้นหะ หรืออาจจะกล้าบอกเล่าจินตนาการลึกๆที่ไม่เคยกล้าบอกใครมาก่อนเลยก็ได้ ดังนั้นหากคุณกำลังมีความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่ยังเขินอายที่จะพูดคุยเรื่องบนเตียงอย่ารอช้าครับลองเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆอย่างคุณชอบไหมเวลาที่ผมสัมผัสตรงนี้และปล่อยให้ที่เหลือดำเนินไปด้วยความไว้ใจและความเข้าอกเข้าใจกันเมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยและได้รับความเคารพเธอจะไม่เพียงแค่แบ่งปันมากขึ้นแต่ยังรักคุณลึกซึ้งยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่ด้วยร่างกายแต่ด้วยทั้งจิตวิญญาณ ถามให้ถูกรับฟังอย่างจริงใจปรับเปลี่ยนตามความรู้สึกของกันและกันสามขั้นตอนง่ายๆแต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจะนำพาทั้งคู่ไปสู่ความกลมเกลียวที่ลึกซึ้งซึ่งไม่มีเทคนิคใดมาทดแทนได้ เทคนิคที่สามอย่ามองข้ามจุดยุทธศาสตร์กุญแจไขประตูสู่จุดสุดยอดของผู้หญิง ท่านผู้ฟังครับในโลกแห่งความรู้สึกและความสุขสมมีจุดหนึ่งบนร่างกายของผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือคลิตอร สิแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะรู้วิธีใส่ใจจุดนี้อย่างถูกต้องบางครั้งเพียงเพราะการมองข้ามไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็ทำให้บทรักทั้งบทขาดความสมบูรณ์ไปหรือแม้กระทั่งทำให้ผู้หญิงรู้สึกผิดหวัง หากคุณกำลังสงสัยว่าทำไมคนรักของคุณถึงไม่ค่อยถึงจุดสุดยอดนี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พบบ่อยที่สุดจากงานวิจัยที่น่าเชื่อถือหลายชิ้นพบว่ามีผู้หญิงเพียงประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถถึงจุดสุดยอดได้จากการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ตามปกติโดยไม่มีการกระตุ้นจากภายนอกเพิ่มเติมนั่นหมายความว่าอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายจะรู้จักวิธีปลุกเร้าพื้นที่ลับอื่นๆหรือไม่และคลิตอริสก็คือจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนปุ่มควบคุมอารมณ์ของผู้หญิงหากสัมผัสอย่างถูกวิธีด้วยเทคนิคที่ละเอียดอ่อนและใช้เวลามากพอไม่เพียงแต่จะสร้างความรู้สึกซาบซ่านแต่ยังช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคนสองคนได้อีกด้วยพูดง่ายๆก็คือคลิตอริสไม่ใช่แค่จุดเสริมแต่เป็นศูนย์กลางบัญชาการความสุขและการไม่กระตุ้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปงานเลี้ยงสุดหรูแล้วกลับมองข้ามอาหารจานหลักไป แน่นอนว่าโครงสร้าง และกลไกการรับรู้ของอวัยวะส่วนนี้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องจำไว้คืออย่ารีบร้อนจงทนและละเอียดอ่อนเมื่อสัมผัสบริเวณนี้ผู้หญิงจะรู้สึกไวต่อการสัมผัสที่จุดนี้มากและถ้าได้รับการกระตุ้นอย่างถูกที่ถูกวิธีเธอจะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการร่วมรักคุณไม่จำเป็นต้องใช้แค่มือเพื่อกระตุ้นเท่านั้นมีท่าร่วมรักมากมายที่ช่วยให้คุณสามารถกระตุ้นคลิตอริสได้อย่างเป็นธรรมชาติทั้งแนบเนียนและได้ผลสิ่งที่จำเป็นคือคุณต้องสังเกตปฏิกิริยาของเธอฟังเสียงจากร่างกายของเธอและจากนั้นจึงปรับจังหวะให้สอดคล้องกันมากที่สุด ในบรรดาท่วงท่าที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมานับร้อยถ้ามีท่าที่ช่วยให้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่ไม่น้อยและผู้ชายที่ชาญฉลาดคือคนที่รู้จักเลือกใช้ท่าที่เหมาะสมกับคนรักของตนเองสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้สามารถเป ลี่ยนแปลงความรู้สึกของบทรักไปได้อย่างสิ้นเชิงหากคุณเคยรู้สึกว่าคนรักของคุณดูเฉยเมยไม่ค่อยตอบสนองอาจเป็นไปได้ว่าคุณมองข้ามปุ่มควบคุมอารมณ์ที่สำคัญนี้ไปโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ต้องกังวลครับไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อผู้หญิงได้รับการสัมผัสที่ถูกจุดถูกเวลาและถูกวิธีไม่เพียงแต่ร่างกายของเธอจะสั่นสะท้านแต่หัวใจของเธอก็จะเปิดรับคุณอย่างเต็มที่เช่นกันและนั่นคือสิ่งที่ทำให้บทรักนั้นลึกซึ้งและน่าจดจำอย่างแท้จริง เทคนิคที่สี่ เมื่อผู้ชายใช้ปาก เคล็ดลับปลุกเร้าอารมณ์ให้ลุกโชน ท่านผู้ฟังครับหากคุณเคยใช้เวลาในการกระตุ้น จุดยุทธศาสตร์ ด้วยมือแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่คุณควรจะก้าวไปอีกขั้นนั่นคือการ ใช้ปาก ครับฟังดูเหมือนง่ายแต่นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้ผู้หญิงประหลาดใจอย่างแท้จริงหรืออาจถึงขั้นสั่นสะท้านไปทั้งใจเพราะมีผู้ชายไม่มากนักที่จะมีความละเอียดอ่อนและเป็นฝ่ายเร่อ มอทำสิ่งนี้อย่างเป็นธรรมชาติ ความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงจำนวนมากยอมรับว่าพวกเธอชอบการใช้ปากมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่เสียอีกทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะความรู้สึกที่ได้รับการเล้าโลมด้วยปากนั้นมอบประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงมันนุ่มนวลกว่าลึกซึ้งกว่าและปลุกเร้าอารมณ์ได้ง่ายกว่าโดยเฉพาะกับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปีเมื่อความตื่นเต้นเริ่มจางหายและเรื่องบนเตียงอาจกลายเป็นกิจวัตรที่ซ้ำซากการร่วมรักแบบเดิมๆอาจไม่ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเก่า ดังนั้นในการเดินทางเพื่อเติมไฟรักผู้ชายจึงควรเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้กำกับบทรักและหนึ่งในการโหมโรงที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการใช้ปากเพื่อปลุกอารมณ์ของผู้หญิงให้ตื่นขึ้นมันไม่ใช่แค่การสัมผัสภายนอกแต่เป็นวิธีที่คุณแสดงออกถึงความทะนุถนอมร่างกายของเธอ เป็นการแสดงออกถึงความอยากรู้อยากอยากเห็นความหลงไหลและความปรารถนาที่จะสัมผัสทุกซอกทุกมุมที่ลึกลับที่สุดโดยธรรมชาติแล้วแซกไม่ใช่งานที่ต้องทำให้เสร็จแต่มันคือการผจญภัยที่แต่ละครั้งควรจะมีองค์ประกอบของความประหลาดใจและความแปลกใหม่ นะดังนั้นหากคุณยังคงทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆแล้วจะมีอะไรให้เธอเฝ้ารอคอยอีกเล่าครับ ลองจินตนาการดูนะครับเมื่อคุณก้มลงและใช้ปากอย่างนุ่มนวลช้าๆไม่ต้องรีบร้อนในช่วงเวลานั้นเองที่ผู้หญิงจะรับรู้ได้ถึงความใส่ใจและความเคารพจากคุณการสั่นสะเทือนในร่างกายของเธอไม่ได้มาจากท่วงท่าที่รุนแรงแต่เริ่มต้นจากวิธีที่คุณสำรวจร่างกายของเธอแต่ละส่วนเหมือนกำลังอ่านหนังสือเล่มโปรดอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยความหลงไหลหากคุณทำอย่างถูกวิธีนี้จะไม่ใช่แค่การโหมโรงแต่เป็นดั่งบทเพลงซิมโฟนีที่นำไปสู่จุดสูงสุด และหลังจากครั้งนั้นผู้หญิงจะไม่เพียงแค่รู้สึกว่าได้รับความรักแต่ยังรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจซึ่งเป็นสิ่งที่น้อยคนจะทำได้ ดังนั้นอย่าลังเลหรือคิดว่าการใช้ปากเป็นเรื่องที่กล้าหาญเกินไปตรงกันข้ามมันคือเคล็ดลับที่จะทำให้ความรักไม่จืดจางเป็นคำกระซิบที่หวานที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมอบให้คนรักได้ไม่ใช่ด้วยคำพู แต่ด้วยการกระทำที่มาจากสัญชาตญาณและความจริงใจ เทคนิคที่ห้าอย่าอายที่จะใช้อุปกรณ์เสริมเคล็ดลับรักษาไฟรักให้ยั่งยืน ท่านผู้ฟังครับมีความจริงอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ในโลกแห่งความรักแม้ว่าคุณจะมั่นใจว่าตนเองเป็นผู้ชายที่ช่ำชองเพียงใดแต่อารมณ์ของผู้หญิงก็ยังคงมีความซับซ้อนที่คาดเดาไม่ได้เสมอนั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญมักแนะนำให้ขยายคลังอาวุธรักของคุณด้วยอุปกรณ์เสริมต่างๆสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้กลับสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อผู้ชายจำนวนไม่น้อยยังคงเขินอายเมื่อนึกถึงการใช้แซ็กทอยเพราะกลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอหรือคิดว่าเป็นของสำหรับพวกวิถานแต่ความจริงแล้วอุปกรณ์เสริมไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนแต่มีไว้เพื่อส่งเสริมขยายความสุขและสร้างความรู้สึกแปลกใหม่ให้กับคนสองคน เมื่อทั้งคู่คุ้นเคยกันมานานเกินไปร่างกายกลายเป็นสิ่งที่คุ้นชินของเล่นเหล่านี้แหละครับที่จะเปิดประตูสู่มิติใหม่ของความรู้สึกที่น่าประหลาดใจลองจินตนาการว่าคุณใช้เครื่องสั่นขนาดเล็กวางลงบนจุดที่ไวต่อความรู้สึกที่สุดของเธออะไรจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่การกระตุ้นแต่เป็นคลื่นอารมณ์ที่สาดเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนได้รักกันใหม่อีกครั้งในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะกับคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานเรื่องบนเตียงไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่เป็นเรื่องของจิตใจด้วยบางครั้งแค่ความแปลกใหม่เพียงเล็กน้อยอุปกรณ์ง่ายๆชิ้นเดียวก็สามารถประคับประคองชีวิตแต่งงานที่กำลังจะจืดชืดได้และคุณรู้ไหมครับว่าช่วงเวลาที่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิมๆเพื่อลองทำอะไรใหม่ๆกับคนรักคือวิธีที่ทำให้คนสองคนผูกพันกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนี้การใช้อุปกรณ์เสริมไม่ได้หมายความว่าคุณได้ความสามารถตรงกันข้ามมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนช่างคิดใส่ใจและรู้จักวิธีทำให้คนรักพึงพอใจได้หลากหลายรูปแบบผู้ชายที่รู้จักใช้อุปกรณ์เสริมได้ถูกที่ถูกเวลาก็เปรียบเสมือนศิลปินเอกในโลกแห่งความรัก ดังนั้นท่านผู้ชายทั้งหลายอย่าลังเลที่จะศึกษาทดลองและเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นเครื่องสั่นเจลหล่อลื่นชนิดพิเศษหรือแม้กระทั่งชุดนอนเซ็กซี่ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆขอเพียงแค่ทั้งคู่รู้สึกสบายใจและสนุกไปกับมัน เทคนิคที่หกใช้สารหล่อลื่นกุญแจออกเล็กสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ท่านผู้ฟังครับในโลกแห่งอารมณ์และความปรารถนามีบางสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่กลับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งหนึ่งในนั้นคือสารหล่อลื่นอุปกรณ์เสริมที่ดูเรียบง่ายแต่บางครั้งก็เป็นผู้ช่วยชีวิตเงียบๆให้กับความสุขบนเตียงของชีวิตคู่ ไม่ใช่ทุกครั้งที่ร่างกายของผู้หญิงจะตอบสนองตามที่คาดหวังมีบางวันที่แม้ใจของเธอจะร้อนรุ่มแววตาเต็มไปด้วยความปรารถนาแต่ร่างกายกลับไม่ให้ความร่วมมือเธออยากจะร่วมรักอยากจะใกล้ชิดแต่กลับรู้สึกแห้งและเจ็บนี่คืออาการที่เรียกว่าบนอยากแต่ล่างไม่ยอมของฝ่ายหญิงและในสถานการณ์เช่นนี้หากผู้ชายไม่ละเอียดอ่อนหรือไม่เตรียมพร้อมประสบการณ์ รักก็จะกลายเป็นบททดสอบที่น่าอึดอัดได้ง่ายๆลองจินตนาการถึงความรู้สึกของผู้หญิงที่ไม่สามารถผลิตสารหล่อลื่นได้ทันเวลาแต่ยังคงถูกคาดหวังให้ร่วมรักต่อไปแทนที่จะเป็นความสุขสมมันกลับกลายเป็นความเจ็บปวดความกลัวหรือแม้กระทั่งความอับอายหากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำๆผู้หญิงจะค่อยๆสร้างกำแพงในใจรู้สึกกลัวไม่มีความสุขและอาจถึงขั้นหมดความรู้สึกทางเพศไปเลยแม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะเคยร้อนแรงแค่ไหนก็ตาม สารหล่อลื่นแม้จะเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เล็กๆแต่สามารถเปลี่ยนเกมได้ทั้งหมดมันสร้างความรู้สึกสบายนุ่มนวลและช่วยให้บทรักดำเนินไปอย่างราบรื่นและเป็นจังหวะมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผู้หญิงยังเข้าที่ได้ไม่เต็มที่สารหล่อลื่นจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างอารมณ์และร่างกายช่วยให้เธอเข้าสู่บทรักได้อย่างนุ่มนวลและมีความสุขมากขึ้น ปัจจุบันผลิตภัณฑ์หล่อลื่นถูกผลิตขึ้นด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงมาก เหมาะสำหรับสภาพผิวและร่างกายที่แตก ต่างกันไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มความสุขแต่ยังช่วยในกระบวนการกระตุ้นสร้างความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติเหมือนที่ร่างกายสร้างขึ้นเองโดยเฉพาะกับคู่รักวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุที่ฮอร์โมนเริ่มลดลงการใช้สารหล่อลื่นถือเป็นสิ่งที่ควรมีไม่ใช่แค่มีก็ได้ ลองมีเจลหล่อลื่นหลอดเล็กๆไว้ที่หัวเตียงให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตรักเพราะมันแสดงถึงความใส่ใจความเข้าใจและการอยู่เคียงข้างที่ผู้ชายคนหนึ่งมีต่อผู้หญิงของเขาเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจในสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยนี้ได้นั่นคือเวลาที่คุณได้เป็นเจ้าของศิลปะในการทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอได้รับการทนุถนอมได้รับการเคารพและเป็นที่ปรารถนาอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังที่เคารพการทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งพึงพอใจในเรื่องบนเตียงอาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิดมากหากเรารู้วิธีเพียงแค่เข้าใจปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญเหล่านี้ใครๆก็สามารถเป็นผู้ชะ หายที่ยอดเยี่ยมในสายตาของคนรักได้ ในทุกครั้งที่ใกล้ชิดกันสิ่งสำคัญไม่ใช่เทคนิคที่ซับซ้อนหรือลีลาที่แพรวๆแต่คือความละเอียดอ่อนความเข้าอกเข้าใจและความจริงใจในการรับฟังและตอบสนองความรู้สึกของกันและกันทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้ว่าทุกการกระทำทุกสายตาทุกการหายใจของคุณคือการทนุถนอมและให้เกียรติ บทรักไม่ใช่การแข่งขันเพื่อเอาชนะแต่เป็นบทเพลงที่ต้องบรรเลงร่วมกันเมื่อผู้ชายคนหนึ่งต้องการมอบความสุขสมให้กับผู้หญิงอย่างจริงใจเขาจะรู้วิธีนำทางปรับเปลี่ยนและใส่ใจในทุกปฏิกิริยาของเธอโดยอัตโนมัติและในการรับฟังนั้นเองที่ผู้หญิงจะเปิดใจมากขึ้นรู้สึกว่าตนเองได้รับการเข้าใจและเป็นที่รักอย่างแท้จริง ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคู่รัก แต่มีหลักการหนึ่งที่ไม่เคยผิดพลาดนั่นคือเมื่อผู้ชายใส่ใจมากพอเรียนรู้มากพอและมอบความรู้สึกให้อย่างจริงใจความสุขสมก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนลมหายใจ ขอบคุณ และทุกท่านที่ร่วมรับฟังในวันนี้หวังว่าสิ่งที่ได้แบ่งปันไปไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณเข้าใจศิลปะแห่งรักมากขึ้น แต่ยังช่วยจุดประกายความปรารถนาที่จะรักและได้รับความรักอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นในใจของทุกคนสวัสดีครับและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปที่ซึ่งทุกบทซักคือการเดินทางที่น่าจดจำเต็มไปด้วยความหลงใหลและหอมหวานจนถึงวินาทีสุดท้าย